ผึ้งแดง แดงคาม อีกห้องดอกจ้ะ อืมอันนี้ยังกัด โอ้ยจ้ะ นี่มีอีกตัวนึง
บอกน้ำไม่จะไหนเนาะ โอ้ขาเนี่ยไปจ้อย
อีหยัง
<laughs> ยังกัดขาเพิ่นพุ่นเนี่ยว่า
ออกหน่อยได้
ไปเบิดเลย นั่น นี่ ดอกเดียวไม่แต่นอน
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่ดกเลย
อีกดอกนึงพี่น้องน้อยๆอยู่ ราคาดีอยู่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพอกับเราสองคนคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับผม
ขึ้นเขาหาเก็บเห็ดคือเก่าละจ้ะ
แดดแจ่มจังมือในพี่น้องเลย
<laughs> สิเห็นเห็ดบ่ว่าติแดดคักปานนี้ กลับมาลุ้นน้ำเฮาสองคนบ้างเนาะจ้ะมื้อนี้ว่าสิโชคสิมัน บ่เนาะจ้ะ
แม่น
สิได้เห็ดอีหยังแน่พี่น้องมื้อนี้ กับพิกัดเก้าไม้ใกล้อุทยานแห่งชาติไทรทองจังหวัดชัยภูมิแล้วเนาะจ้ะเขาบังเฮย คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องไปลุยน้ำกันเลยจ้ะ
ไปพี่น้องไป
ยังหน่อยอยู่เนาะ
แม่น
ยังบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง
ตัวน่ะสามดอกซ้อนเลย
ตัวน้อยๆหลายอยู่ได้ห้องบ่เอาใช่เนาะ
พอ โอ้ยสนิทมีได้อยู่
เลือก แต่เขาก็ดกทอเก่าแล้วพี่น้อง
อีกดอกนึง
หน่อยก็เก่าหลาย
เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง
เริ่มได้เด้
หมูใหญ่กัดใหญ่
นี่ใหญ่ขึ้นมาอีกถ้าใหญ่ซ้ำนี่สิดีอยู่ได้เด้อ
น่า เนาะอืม
อ๋อ
<laughs> ไปแล้วนอนเจาะ นี่จะเสียพี่น้องมันยังดอก
เฮ็ดเพิงเบิดบังแล้วนะ นอนกินอย่างเดียวดูล่ะพี่น้อง
นี่ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยกันนะใครอยู่
โอ้
พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว
เป็นไดขาได้
ขาตรงแน่นๆอยู่
ติ ดอกนี่ สามดอก
สองดอก
นี่นี่นี่ยังนี่มันบ่นี่
โอ้โอ้ย
เน่าแล้ว
ไปเลย โอ้ยพี่น้องเลยนี่รุ่นเหรียญยังดีเนี่ยกว่า
เนาะ
<laughs> รุ่นนี้ยังดี
อืม
นี่อีก
เก็บเห็ดผึ้งแดง
นี่ดอกนึง
ต้นเดือนพฤศจิกาบ่
นี่
ดอกนี้ก็งามเนาะ
นี่
อืมเป็นตะไน
เงาเดียวเลยพี่น้อง
เฮ้ยพุ่นน่ะ ทุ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 
ว่ามันสามสี่มันจะบาดเนี่ย
สี่ห้าหาดอกน้อย
หาครับหน่อยบ่เอา
บ่ได้ตั้งแต่เห็ด ผึ้งเด้อบัดน่ะ ได้หอดเห็ดไข่
ไปละ นี่พี่น้อง มันเป็นตัวน้อยอยู่
เห็ดไข่อีกดอกนึง ไข่เนี่ยพี่น้องเอ้ยมูเนี่ย โอ้ย
จะขึ้นอยู่ จะก็อาจจะขึ้นไปเรื่อยๆห่างๆไปแล้วเนาะ
ตัวน้อยก็มีอยู่ติ
อืม เอารถทั้งเนาะว้าย
บ่เอาจังไรเด้อ
บอกกับอะไรแบบเลย
อยู่ตองเด้ใต้ตองเด้ พูนอยู่ซ้อมือน่ะ พอเห็นไปอีกนั่นตองปกแล้ว นั่นละ ดึงขึ้น โอ้ย ไม่อยากบ่ถึก
โอ้ยบ่ได้สัมพี่น้อง นี่นี่ก็แบบเลย
แม่นมันบ่ได้ดอกมันแวบมา
โอ้
เอาเฮ็ดดีดี
ตาแบบนี้
อืออันแวบอันบ่อันละ
โอ้เนี่ยนี่ก็แบบอีกเลย ว้ายอันนี้ให้ไปเบิดเลย
อืมเพื่อดอก
เนาะ
ขาสิเป็นจังใดบุ
เออดีแน่นตึ๊บเลย นะ
ขาเราจักผู้ใดตั้งให้ล่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋
เน่าเบิดเอาโลดขา
ยวไป อืมครับเนาะ
ดอกนี่
เจ๊ เก็บบุเห็นพี่น้องเห็นดอกหน่อย มันขาต่ำเนาะ
ดอกบ่ทันแน่ ตั้งคอมออยู่ผู้เดียวเบิดโน่น
บุพามาจนเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่งมาเห็นดอกเดียว
ดีดี
โอ้ยยางไก่ไหมพี่น้อง ปูน้ำก้นเห็น
<laughs> ขาคนขาอะไร ขาคนขาอะไร
เนาะ โอ้ นี่ดอกนึง เอาใส่ละ
นี่ละ นี่ไง
โอ้
โอ้
โอ้ยไก่ ขาขนเนี่ยเนาะ โอ้ยเห็นอะไรที่พอแล้ว
ดอกไม่เขาเอ้ย
เป็นห่วงน้ำมันพี่น้อง
เป็นขา ดอกที่หกเนาะ
ออกออกให้
ต้องมีอีกสองดอก
ไม่ต้องปก
<laughs>
สามดอกโอ้หลายสีแล้วบ้านะพี่น้องเนี่ย บ่มันจะสีเดียวได้บ้านะ
น่าอร่อย
มีหอดสีขาว ยังงามเลย
สีขาวอร่อย ไปใกล้ดิ
มองเห็นดอกเดียว
ลาเฮาที่ละดอกก็เก็บไปเรื่อยๆเอา
ยางสอดดุงออกมานะพี่น้อง พอดอกนึง
พอเรื่อยๆก็บ่เป็นหยังดอกว่าแต่พอ
อันนึงพี่น้อง
ดูหม้อไปเรื่อย <laughs> บ่คือยามนั้นแล้วเนาะพี่น้อง พอแล้วจ้าบัดนี้
พอแล้วพอแล้วบัด ดอกไงแล้วบัด
ดอกซ้ำนี่ละจังดี
เนาะ
สิได้เต็มตาสันได้พอมันหยังเด้อ <laughs> อยู่ในนี่อีก
นี่ดอก
นี่ค่ะพี่น้อง
พออีกแล้วพออีกแล้ว เพียเปิดป้าพี่น้องเบิ้งนะเพีย
เอ๊ะ
ว้า
นี่นะนี่ละดอกงามๆใหญ่ๆนี่เฮ้ย
พูดอ่ะ <laughs>
ปาด ปาดบุ่ม
ว่ามาหันห้าดอกเนาะ
หาเอาเดียวกัน
มานี่อีกห้า
ปาดพี่น้อง ไปเก็บแต่จะเฮ็ดพึ่งได้ง่ายจังไดพุ่นน่ะ
หึ
อยู่เทิงๆพุ่นน่ะ
ใจ
พุ่นน่ะ
โอ้ไม่เห็นเหลี่ยมตา
เพีย อือ
เหลี่ยมตา
ดอกน้อยๆก็มี
โอ้เก็ตตัวนั้นจ้ะ ดอกน้องเป็นยังไงนะไปนะโอ้ยแม่ไปละพี่น้องเอาเก็บมันยางไก่พี่น้อง ใบไม้ปกอยู่กับสิบ่เห็น นี่อันเดียว
แต่ว่าขายเป็นจั่งใดบอกบ่ถูกเด้อ
โอ้แข็งอยู่แข็งอยู่
เด้
ปาดช่วยพี่น้องมันก็ได้ตัวกันนะ
อืม
ใส่ได้เลย
เดี๋ยวพี่น้อง
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
<laughs>
อีกดอกนึง
เห็นว่าดอกแดงก็หายากอยู่
<laughs> สีแดงๆเลยพี่
เพราะว่าขาเรา สั่นให้ โอ้ยเป็นมันงาม
กามสั่น เนาะ
งามมากงามมาก ขออย่าขาเน่าเพียง <laughs> เพียงไว้ก็บ่อยู่ ดอกนี่งามงาม
เก่งสันติ
ขออย่าขาเน่า
อืม บ่เน่าบ่เน่าดี นะ คนนิดนึงนอนประจบ
ใครเนี่ยอย่าเน่านะคะ ขออย่าเน่าเป็นไดเถอะบวบแล้ว
น้อยนึง น้อยนึงพี่น้องถือใจคักพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ดอกง่ายๆจังเสีย
นี่ละ ฉันชอบ
บ่เป็นหยังนอนประเจาะใครอยู่
อุ้ยอะไรอีกพี่น้อง
อีกสองดอกพี่น้องจ้ะโอ้
พี่น้อง อีกสองดอกจ้าของสี่ละแม่
ยังไงเลย ถูกแล้ว
สะใจจังสี่ละ
นอนบ่เจาะใครเนี่ย
สวยงาม เนาะ เป็นไงตัวนี้
โอ้ยเฮงดีครับ
อุ้ยงาม
มีแต่มูล
งาม เดี๋ยวมูมัน พันเดียวกัน
อันนี้สีแดงใช่ไหม
กลับมาแดงด้วยกัน
อ้าวอีกแล้วขา
อือติ เบิ่งเบิ่งเบิ่งดิ
นี่ดอกนึง
สู้อยู่
ไปเบิดขา
นั่นไงติ
แต่ว่าตัวนี้ที่ ว้า
อืม
ว้า
สุดยอดเลยเนาะ ออกไม่เท่า ของละดอก
นี่ก็ดอกนึงพี่น้อง อย่างงามเลย
ดอกนึงก็เอา
เหลือเพิ่นดอกนึงพี่น้อง โอ้นี่เบิ่งเนี่ย ไปละ เห็นแต่ดอก
ช่วงนั้นละพี่พี่ โอ้ห้อยเขาเขียวเอาหลายตัวนะครับ ห้อยเอาหลายอยู่
ดอกน้อยเพิ่นบ่เห็นที่
ใส่สองใส่เถอะ
นี่ดิ
อืม
แต่ว่าขายังยังเจาะอีกเลยนะครับ
มันกุจี
นี่ดิดอก
อืม จับปาดบุญ มือมัน
สองตัวเนี่ย
สอง ปุ่นอีกพี่น้อง
สามพี่น้อง แล้วก็สี่ ห้าหกผมตัวเนี่ย
โอ้จีมกันอยู่
เดี๋ยวน้องกัน ดอกนึง
โอ้มันออกหน่อยเด้พี่น้อง
เนาะ
ใส่ละมูเพิ่น
ต่อ
โอ้ เห็นหนึ่งดอกเด้อ แดง
ยางขามมาอีกสามห้องพี่น้องเออจะมาพออีกดอกหนึ่ง เอ้ใครอยู่
หนึ่งดอก
อือเงียนตึ๊บเลย
โอ้ยพี่อีกครับพี่น้องเอ้ย อ้าวคนละดอกหนึงไม่ไปโม
เออขาแข็งใครเนี่ย
โอ้ ตรงนั้นงาม
ขาเพิ่น พอเธอออกกลนเบิด
หย่องแน่ก็บ่ได้ แบบเลยนะ
ไม่แบบ
เสียงดวงเตะ
อืม
อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย ปกไว้มื้อนั้นย่างจำเอาจำเอาพี่น้อง คนน่ะ
แต่ตอนนี้เลยออกเบิดมันด้วย
นี่ ตัวน้อยๆบ่ใหญ่ดอกค่ะ
อืมมึงได้ขาเพิ่นน่ะที่ดี เดี๋ยวค่อยนี่นะ
ทั้งในพี่ได้บัดน่ะ เฮ็ดจังได๋
ไปละ มันไม่ได้ยันเดี๋ยวเดี๋ยวมือ
โอ้บ่ค่อยใหญ่ปานใดแบบก็มีอยู่
ยังมีอีกตัวน้อยอยู่เนาะ
แม่น
ปล่อยไปก่อน จะเอางวดหลัง
นั่นน่ะเอาโลดน่ะอยู่น่ะ
เท่
นั่นน่ะ เอาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้
นี่บ่
แม่น
กันอย่ามาไงที
บ่ใหญ่
หาดอก โอ้ คือดีแหละ
โอ้แล้วก็ดี
แต่จะดีปานนี้ยังเห็นดิ นี่โอ้ขาดีคู่ดอกไหม
อีกดอกนึง
มึงลูกน้อยเพิ่นเต็มอยู่ป่ะ
ไงดอก
บ่ โอ้ขาเงี้ยตัวละ สามดอก
ดอกละสิบโล ออกห่างคือเก่าเลยพี่น้องสวยงามมากเลย
เยอะบ่เห็นพี่น้อง โอ้แม่นอีเดียง่ายเหรอตัวนั้นเนาะ
ไงดอกเมื่อนั้นยังตัวน้อยๆอยู่
ขาเงาล่ะ
แล้วก็
คอยังหลงเรืออยู่ โอ้อย่างงามเลย เป็นยังไงพี่น้องเบิ่งกันเด้อ โอ้สองขา
เท่าบ่
ดอกเดียว มาเถาพอดี
เห็นแล้วเด้นี่ มาแม่มาแม่ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยอ๋อ นกไงนกไง เถาขึ้นบ่เถาพี่น้อง
อือ
ยืนยิงขึ้นไม่อยู่
โถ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 
บ่เถาจักหน่อยดี
สวยงาม อีกต่างหากแล้ว
อันนี้ก็แมนพี่น้องโอ้
โอ้ย
สองดอกสองดอก โชว์ขาอีกก่อน ปุ่น
โอ้ยเหียงงามกว่าเก่า งามงามเลยบัดเนี่ย แดงขาลาย คุณอ่ะ อือ
เอาไม่แดงเลย
เยี่ยมแดง
มันแดงไงสิ มันที่นี่แดงตัวน้อยๆจักสิแย่บ่แย่เดี๋ยวมันขี่น้อยๆเพิ่น
แดงหน่อย เออหลาย เราก็ แง่ก็เก็บบ่แง่ก็บ่เก็บเพิ่นอันนี้ยังนะจ๊ะ
นึกถึงเอียง
เออเห็ดเห็ดเผิงแซ่บเห็ดเผิงขาเหนียว
อืม
นี่ดอกนี่
มื่อไหร่ก็มาเบิ่งอยู่แสดงกันได้น้อยอยู่ไหนท่าเนาะ
แม่น
ยังบ่เห็น
พุ่มอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย เหลือดอกงา
โอ้หลายเก็บตัวไหนก่อน
หลายแล้วเนาะ
อืมอันนี้
อันนี้เอาแต่ดอก นี่นี่จ้ะ
อ๋ออันนี้ก็มียาไส้พวกนี้เลย ประกาศได้กินโอ้นี่ก็แม่นตัวนะ
ของเสียบมีแต่มักแม่น
สตาร์เลย
ตัวน้อยๆก็ยังมีอยู่ แต่ว่าจักสิใหญ่บ่ ไปพุ่นเนาะ ดอกนี้
มีดอกไง อยู่ผู้เดียว
มันนั่นสิเสี่ยงดวงไว้ก่อนพี่น้อง มาเอา
เดี๋ยวนะ ไม่ต้องเห็น
เห็นจนได้ละเปิดต่อ
โอ้ เอ้าสอง
โอ้ยพี่น้องเอ
เจ้ามันถือ
้ย ดอกเดียวกับดอกเดียวเห็นละ
อืมก็บ่มีหมู่เนาะ ดอกเดียวก็อยู่เป็น
ท้องเอ้ย
โอ้ใส่ได้อยู่ซ้ำเนี่ย
นกจุงตัวน้อยๆแค่เพิ่งให้ถึงแดงอยู่น้อยๆอยู่ติ
ใส่ได้ใส่ได้ อืมโอ้ปวกกินเพิ่น
ดีเด้อ
คือนกเขียวเด้เนี่ยโอ้ยมันอีเดีย
เนี่ย เออ ดีแท้ออกเหมือนกัน
ย่างความเสยพี่น้องบ่เห็น โอ้ย
ตาเอ้ยตา
โอ้พี่น้องนี่กัน
อุ้ยเพิ่งเขา
โอ้ยบ่แม่นเด้เออ
เพิ่งเขาน้อย เพิ่งแซ่บตัวละนี่
เออ
โอ้ ไม่คิดว่าสิพอเด้อพี่น้อง หุ่นดอกนึงเฮ็ดอีหยัง
โอ้เพิ่งน้อยอันนี้โอ้ยเท่าแล้วล่ะ
นี่
โอ้ โอ้ยก็บ่เห็นเนาะ ขาสั่นเลยก็ได้
เก็บหัวหลุด เก็บตายสาม
ลูกหน่อยมันเต็มอยู่พี่น้อง
สามเอาอะไร หมู่เก่าเหรอพี่น้องหมู่เดียวกัน
อืมขาดี
อืม
อืม
ใครเนี่ยผู้รู้เลยค่ะ
ดี ยังหลงเหลืออีกห่มเนี่ย นับมาเท่าไหร่นะเก้าสิบเก้าห่มเลย ผมห่มที่ร้อยพี่น้อง
ได้ดอกนึงสิ
อืม ไอ้สองแล้วบัดน่ะ รับดีอยู่พี่น้อง
ขา อีเมียข่อย
ครับบอกแซมเลย
เบย
พาเพื่อน ตัวหักขนน้อยๆนึง
โอ้อ่อนอ่อนเอเลีย เพีย ยังหน่อยหน่อยอยู่พี่น้อง
อืม เอาซะ ขาแบบเลยยามบ่ใหญ่ไหม
อีกดอกนึง
สองดอกกับบ่ใหญ่
สองดอกหน่อย พุ่นตีดอกนึงเถอะ
แม่
ข้างฟาก นี่ก็เสียบด้วย
ดอกนึง ที่ขาต่ำนั้นก็เบิ่งอย่างอยู่เด้
ง่ายบ่ว่าแล้ว
ห่างๆกันไปเนาะ
ห่างห่าง ห่างก็พอเลยบ่เป็นหยังเด้อ ย่านแตะบ่พอ
นี่บ่
เนี่ย
โอ้กะลีให้เนาะ
อีกอันนึงอยู่ที่นั่นก็ดีคือกัน แล้วก็เทิงขึ้นไปอีกดอกนึง
นี่บ่
อู้อยู่พุ่นอีกดอกนึง
โอ้แปลก พี่น้อง เกิดหลีได้เห็นว่าก็ได้
โอ้ย แล้วก็ย่านเพราะว่า
เอาขาหลุดจ้อย
แต่จะดอกกันละ ขาเน่า
สองดอกดอกหนึ่งนอนหลับ ขึ้นบ่ถึก
สีสัน
เนาะ
งามแห้งค่ะ
อันนี้ดอกเดียวล่ะ
โอ้ยจากยังวะเคยออกหลายก็ออกหน่อย แต่ยังดียังดวงดีเติบ
ยางลงมาบ่เห็นนะบ่เลี้ยวกลับหลังบ่เห็น โอ้ขาดี
กูมูจักอยู่ซ้าย
เทียบบ่เห็นนะพี่น้องใบตองปกอยู่ อืมหัว
เก็บบ่เคลียร์นี่ก็ดีคือกันเด้ให้เก็บอีกเรื่อยๆ
หัวขึ้น บังต้นไม้อยู่บ่เห็น มันอยู่คนละฝั่งกัน สองดอกนี่ดอกน้ำแข็งเหี่ยวน่ะ สามดอกแล้ว
อยู่ตรงนี้
อืม สามละสี่ดอกนี่พี่น้อง
พุ่นล่ะอยู่ใต้ๆคนดอกนึง
ห้าดอก โอ้ หกดอก ว้าโอ้ขาดี
อยู่นี่อีกสอง
หก เจ็ด แปดดอก
โอ้ไข่เนี่ย
มูนี่ดอกเนาะ
ดอกเติบ
ลีอยู่ใต้กอหญ้าแก โอ้ขาแน่นตึ๊บเลยนะ
นี่แหละจังดี มีหอดลูกหอดเต่า
มันนั่นยางมันก็ยางมาตั้งถึงมานี่มันก็บ่เห็นนอนบังเนาะ
โอ้ยมันหน่อยอยู่
ไปสองพี่น้องเอาปองกัน
ตัวน้องหน่อยอยู่
อืมมึงดูพี่น้อง
ลุงอ่างลาง ปัดโท
อ๋อ
มือดอกคุณดอกคุณ
เสียดายเนาะ จะยังตัดต้น
สวยงามมากเลย
เออดอกนี้ใครได้ด้วย
โอ้ อีพ่ออีแม่ข่อยบ่เนี่ย
ขาไหม
คุณน้องพี่น้องสองดอกสาม สี่ห้าหก
ปอดหกไงตินะ
เตยพี่อยู่พี่อยู่พี่
เจ็ดโอ้
ว้า พาดโศกมันโศกมัน
แปดนี่ติ
มึงอยู่ในหงองหยาปะฮือ
โอ้ยหันมาเก็บซอยในเด้อ
เอาเลย โอ้ปีนโน้นขึ้นมายังเมื่อยเศร้าเมื่อยก็บอก เศร้าเมื่อยแล้ว
ดอกหนาดีแท้ไป ขามัน
โอ้ยเสียที่ตะเนานี่ละ
นอนจะไป
ได้ปาดทิมปาดทุ่มพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นนอน
นอนมันจะไป มันจะไปปนมือ
เนี่ย
มันจะไปกัดมืออีก
อ่ะนับให้พี่น้องเบิ่งน้ำ
สองแล้ว สาม สี่ เนี่ยตัวนี้ดี ห้า
ขนาดตัวน้อยก็ยังมีอีกอยู่
หก
นี่เอาตัวน้อยนี่ก่อน จังเอาตัวใหญ่
เจ็ด โอ้ยพี่น้องเอ้ยโทษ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 พอจังซี่แม่เนาะ
จังแล้วจังเต็มเตี้ย
<laughs> มันยังเต็มตาไงเนี่ย้
โอ ย มามามา เท่าไรแล้ว
เข้าแล้ว
ฮีเบิ่งเนี่ย
โอ้ย
อืม เศร้าเมียเลยข่อย
สิบ สิบเอ็ด
เปิดยากขึ้นเถอะ
โอ้สิบเอ็ดแล้ว สิบสองสิบสามสิบสี่ดอกพี่น้อง
อืม
ดอกสิบห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะ
พอท่านหา
ตอนยี่สิบป่ะ
พอท่านหาแล้ว หรือ
โอ้
อันนี้คืออหย่างเนี่ย
ฉันรุ่นยังสิมันกับใครนี่
เนาะ
แต่ติมตาง่ายเนี่ย
คืออหย่างมันพี่น้องเห็นตะค่ะ แถมโอ้ยเห็ดหน้าแดเท่า คำ คำบ่เป็นหยังว่าจะได้
โอ้ยเบิ่งนี่แหละพี่น้อง
หล่นตา
มาพอด มองเนี่ยใครเนี่ย
โอ้ย
แต่มันก็ห่างห่างอี
เนาะ
มาพ่อมูนี่นะใครเนี่ยน่ะทั้งขาวทั้งแดงอยู่ใกล้กัน
เอ้ย บัดนั้นนั่งบางหันน่ะย่างขึ้นน่ะว่าติ
โอ้ย
จังเปลี่ยน
โอ้ย มาหันเท่าไหร่สิบสี่ที
แม่น
สิบห้าสิบหกอันขาวเนาะสิบเจ็ดอันนี้ ใกล้ๆกันพี่น้องจ้ะ อือ
ว่าน
อือ
ว่าน ยิก
สิบเก้ายี่สิบโอ้ยี่สิบเอ็ดพูดอะ
ยี่สิบสองนับดอกไม้บ่
เออ แต่ว่าบ่นับมันเสียบมั้ง
โอ้
โอ้มีมูนี่ใครเนี่ยนะ
ย เอื่นว่าหมูเห็ดเนี่ยเนาะ
อืม
โอ้ยดอกนี่เนี่ย งามอีหลี แต่ละดอกพี่น้องเอ้ย
พูดอะ
จังแฟนคัก
โอ้
การแม่เฒ่า
ยว่าพอแล้วดิ ย่างเป็นเมื่อยไหม โคนมันไม่นอนกับใครอยู่พี่น้องเนี่ยเนาะ
เนาะ
อันนี้คือสิดีครับเลย
ดีคัก
โอ้มาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังตาเจ้าให้หมองใส่เตี่ย
ตาข่อยไม่หมองสีใส่หรอก ก็ถือว่ามันปานนี้ โอ้นี่ก็ดีครับ ดีตัวนี้ก็ดีขาแข็งปิดไป นี่ก็ดี
อืม
นี่
ดอกน้อยๆนี่พอเนี่ย มันสิแบบมันเสียดายของ เนี่ยโอ้ย แบบเบิดเลย
แวบแล้วแวบ
ว้า
เดี๋ยวซุ่มเกิดไหมก็สิเกิดอยู่ดอก
มันหน่อยได้ปะ ว้าแบบเบิดเลยเอาแล้วเนาะค่ะพี่น้องคงสิถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วล่ะจ้ะมื้อนี้
หมานคักพี่น้อง
ยอดเห็ดที่ได้ที่มันเนาะจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดเพิง
เฮ็ดผึ่งโอ้ย
เห็ดเพิงแดงเห็ดเพิงข้ามนะพี่น้องเห็ดเพิงขาเน่าเพิ่นก็เอิ้นขาผูก็เอิ้นเนาะจ้ะ
แมน
เห็ดเพิงแดงข้ามแล้วก็เห็ดเพิงนกยุงมื้อนี้บ่ได้หลายดอกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาทางไก่แน่เนาะย่างแบบขาลากขาล่าพุ่นล่ะพี่น้องจังพอแต่ละจุ่มแต่ละหมู่ก็ได้ จ้ะ ก็ว่ามันสิบ่มานปานนี้หรอกจ้ะพี่น้องแต่ก็มานสุดท้ายก็มานคือเก่า
แมน
เห็ดเพิงไข่ จ้ะ
ผึ่งแดงขาลายขาโคน
เนาะนี่นี่มีแต่เห็ดแบบ ประทับใจขนาดเลยพี่น้อง <laughs> บ่คิดว่าสิได้เก็บเห็ดเพิงข้าม ช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกา
แมน
เดี๋ยว ก็ค่อยถ้ารุ่นน้ำเฮาสองคนบ้างนะจ้ะพี่น้องว่าคลิปต่อไปเฮาสิพาพี่น้องไป บุกไปลุยไปหาไปมานอันใดแน่เนาะจ้ะเนาะ
จะได้เฮ็ดหยังต่อไปที่
สิได้เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังสิออกให้เฮาเก็บ จ้ะ จังถ้ารุ่นน้ำเฮาสองคนบ้างเนาะจ้ะขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวก็ใส่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่เด้อจ้ะ เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง
วัตถุประสงค์คนนะครับ
ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานให้พานให้พ่อนั่งย่องย่อนับเอานับเอาเด้อเงินจ้ะพี่น้อง ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
ยังนะ
รถเชียร์
โอ้